อนาถบิณฑกะเศรษฐีนะ ท่านเนี่ยเขาเรียกว่า มีการบริจาค แล้วก็ศรัทธาในพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างมากมาย มีการปูแผ่นทองคำเนี่ยให้ไปถึงลาน ให้พระได้เดิน ขนาดนั้นเชียวอะนะแล้วก็นางวิสาขา บริจาคก็ไม่ใช่บริจาค
ชุดใช่ไหมชุดเขาที่เป็นทองคำทำเป็นทองคำ
ใช่ มหาลดาปราสาท นะ
ที่ไปทำโลหะปราสาท
แล้วก็เอาเงินเอาเนี่ยไปขายเสร็จปุ๊บได้เงินได้ทองมาเยอะแยะมากมายเอาไปสร้างโลหะปราสาท
ลืมไว้ ไม่เป็นไรมีคนจับไปแล้วไม่ใช่ของฉันแล้ว
พระไปแล้วไง
ครับ
คนโบราณก็ถือนะว่าอุ้ยผ่านมือพระไปแล้วจะมาเป็นของฉันไม่ได้แล้ว นะก็เอาอย่างนี้เอาไป ขายแล้วกันขายแล้วได้เงินมาสร้างวัดได้หนึ่งหลัง
โลหะปราสาท
นะครับ ถือว่าเป็นมหาทาน แล้วมันมีชิ้นในโลกนี้มีเพราะถ้าผมจำไม่ได้ว่าคนที่ครอบครองมหาลดาปราสาทเนี่ย มีอยู่แค่ผู้หญิงแค่2 คนเท่านั้นเอง คือหนึ่งก็คือพระมเหสีของพระราชา ในสมัยก่อน1 คนแล้วก็นางวิสาขาเนี่ย1 คนเท่านั้นพี่ท็อป
ครับ
แล้วของน้อยชิ้นอย่างเงี้ยจะโอ้โหมีอยู่ชิ้นเดียวในโลกเนี้ยกล้าที่จะให้แล้วเพราะฉะนั้นนางวิสาขาจึงเป็นหนึ่งหน้าในเศรษฐีนวโกฏ
สุดยอด
นะครับ
อ๋อ
นะ โอเคนี่ก็คือเรื่องราวของ
ของทาน
ทานทั้งหมดนะครับผม นะ